กระตุกก่อนแล้วจ่าเปิด stream แล้วเนี่ยเอาไปนี่เอาลิงก์ไปเลยไหมเนี่ยลิงก์ <laughs> Snack บ้านมึงดิเฮีย snack ไม่มาขนมไอ้ฮะ เอา add เฟซจ่ามา add กันลีน่าจ่ามาเดี๋ยวจ่าส่งให้มา เนี่ย add กาลีน่าจ่ามาเนี่ยเรา เดี๋ยวจ่าส่งลิงก์ให้ แล้วมึงจะให้จ่าส่งแล้วมึงจะให้จ่า stream หาแม่มึงเหรอเนี่ยไอสัตว์เปื่อยไอ้เหี้ยมันกระตก ขาวไม่อีกไอ้เหี้ยตลกปะเนี่ย add มาเนี่ย กาลีน่าจ่าเนี่ย add มา ครึ่งชั่วโมงพ่อมึงเกมจบไปหลายปีแล้วไอ้เหี้ย อ้าวเสือกตาย อันเองไอชิบหายเอาใส่ผ้าพกหัวแดงด้วยแหมเป็นไงหัวแตกกับเพื่อน ตายเนี่ย โอ้ยมีดอยู่นี่ไงในมือกูเนี่ยเอาปะล่ะ เนี่ยเอาไอ้แม่งแทงกูไอ้แม่งแทงกูตายเหี้ย มายม ตายไวหาเลยแหละ เนี่ยกาลิน่าจ่า add มา เนี่ยกาลิน่าจ่ามา add มาเร็ว ไม่เจอบ้านไปดิ ไม่เจอบ้านของ add กูมาเนี่ยใคร add กูมาอ่ะ อะไรเนี่ยตาต้าบาร์บีคอนเฮียใคร add กูมาเนี่ย อ้าวกาลิน่าจ่าหลุดแป๊บ เฮียกาลิน่าจ่าหลุดแป๊บนึงเดี๋ยวจ่าเอาลิงก์ให้ เล่นขวานกูชอบ ขวานเนี่ยขวานเนี่ย ไอ้ ไม่ยอมอีกแล้วไอ้เหี้ยเปรี้ยวจี๊ดเลยเนี่ย โอ้แสบคอ มุมไม่ไหวอะ จ่าให้ลิงก์แล้วไม่รู้ว่าใครแอดมาลูกกูให้ลิงก์ไปแล้ว จ่านี่แหละเข้าไปดูลิงก์ดิ snack บ้านมึง snake ไอ้เหี้ย snake แปลว่างู snack นั่นมันขนม ไอ้เหี้ย อ้าวชิบหายดีเจก็มามึงอะงานเนี่ย มั่วหมดอะวันเนี้ย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับดีเจหัวหมอยฮะเอาไม่เปิดเพลงต่อเหรอ เออไปดูคนเดียวไปเถอะกูขี้เกียจลงเพจ ไม่อยากดังไม่อยากดัง เจอดวงทองฟ้าน้ำตากอะไรลงมา โอ้ยจ่าเหนื่อย จ่าเหนื่อยเล่นมา3ตายไม่ได้พักเลย จ่าเหนื่อย ขอปรับไมค์แป๊บ ปรับไมค์ คือไมค์มันเบานะก็ออกมาปรับไมค์เฮ้ยมากูออกไปปรับไมค์มาเหี้ยเจอมา เหี้ยไมค์แม่งเบา เอามาตัวเดียวเหรอ สายโซโล่สายโซโล่ โซโล่เจี้ยมหัวเอ้าตาย อาคิโตะไม่บายเลย อยู่ดีๆไมค์ก็ปรับต่ำเอง ชิบหายคือไมค์มันชอบปรับต่ำเองคือกูงงมึงปรับเองได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจ จ่าไม่เข้าใจครับ ไมค์แม่งปรับต่ำเองไอ้เหี้ย <laughs> อย่าเธออย่ารักจังใส่ใคร ขอมามาพิเศษผ่ามาสักสองจาน เฟซเข้าอีกแล้ว แมนบอ มันก็ดีเลยดิเฮียถ้ามันไม่ดีเลยมันคงจะไม่ดีเธอ แล้วมันกระตุกด้วยแหละความหมาย อยู่กับดีเจแล้ววันนี้ก็อยู่ดีเจเซตศูนย์นะฮะแต่คนคนเดิมใส่ชุดเทพทูด้วยบ้านพ่อมันรวยแน่นอนคนเนี้ย แต่ดีเจเมียจะพูดกับท่านผู้ชมไหมครับ ดีเจบอก คนดีเจกูร่วง เบื่อว่ะไม่มันชอบต่ำเองอ่ะแบบเบาเองอ่ะเฮียมันไม่มันอ่ะมันไม่ใช่เราอ่ะเธอ นี่เป็นไงดีเจกูโหดสับโหดกระโดดฟันหัวลั่นไปด้วยคนหนึ่ง เฮ้ยจ่าเฉยไอ้เหี้ยมันฆ่าจ่าเฉยเฮ้ย นั่นแหละมันฆ่ากูไอ้สัส ไอ้เหี้ยมาฆ่าจ่าเฉยได้ไงไม่รู้จักจ่าให้แล้วเนี่ย ดูสกอร์จ่าน่าสงสารมาก71ไอ้เหี้ย สกอร์จ่า อ้าวไอ้สัตว์พูดอย่างนี้มึงต่อยกับจ่าไอ้วะกูตัดเงินเดือนมึงไอ้เหี้ย โอ้ยจ่าเหงื่อออกไอ้เหี้ย ห้อง ถ้ามึงทำตัวเหี้ยอย่างงี้ตังค์มึงเลยไม่ได้ทีไอ้เหี้ย ไอ้โบกเดี๋ยวเฮ้ยตามจ่ามาเร็ว มันมองหน้าจ๋าเดี๋ยวมันจะต่อยจ๋าเนี่ยเฮ้ยตัวฟรี จ๋าขอตัวฟรีแล้วกันลูก ไปดิไปดิ ดีวะเนี่ยตัวฟรีกูขอ เฮ้ยนายตัวฟรีวะเนี่ย แก๊งดีเคเฮ้ยนายเราขอให้ดิ แทงที ที่บ้านนี้อะไรกูนี่สำนักเซี่ยวหลินยี่ไอสัตว์รู้จักจ่าเปล่าจ่าเฉยอ่ะเอ้ย จ่าอยู่สำนักเซี่ยวหลินยี่ปีขยี้ไข่ ไม่นั่งไอ้เหี้ยแล้วป่าไม่รู้จักเหรอจ่าสายย่อเอ้ย จ่าสายย่อจ่าสายย่ออยากป่ะอะไรนะ เออไปแดกดิกูไม่ได้ห้ามไม่ได้ผูกโซ่ไว้เนี่ย <laughs> มึงให้กูดึงไว้เหรอเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วอยู่กับจาก่อนนะเธอ มึงให้กูทำอย่างนี้เหรอ ชิบหาย เนี่ย ดูหนาซอยสองไอ้เหี้ยจะเฮอเยอะเชิญ อันนี้ก็ตกโกเซมัส กวยกูก็มีแต่กวยกูแจกยากว่ะเห็นหน้ามึงรู้สึกอยากแดกลาบว่ะ ไอ้สัตว์ด่าจ่าเฉยมันด่าจ่าเฉยล้มล้มล้มมันด่าจ่าเฉยเว้ยเฮ้ย ไอ้ด่ากูเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยแม่งด่าจ่าเฉยสัตว์ <laughs> มีคนหัวร้อนแล้วเว้ยเหี้ย แม่งหัวร้อนเลยกูไอ้สัตว์ เฮ้ยอ้าว หายละทหารกูหายไปไหนหมดอ่ะ จ่าแสบคอ เฮ้ยฆ่ามันอ่ะมันด่าจ่าเฮ้ยแทงเลยแทงเลย มันด่าจ่าเว้ยมันด่าจ่าแทงมันแทงมัน <laughs> จ่าน่ารัก โอ้โหไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่จะสายตูดกูไล่ชิบหายแล้ว นู่นบางกะปิซอยสองไอ้หนุ่ม ไหนใครอยากเย็ดจ่าหลังไมค์คุยกันหลังไมค์เราเดี๋ยวจ่าพาไป ดูก็เหี้ยแล้วกูเอาตัวเองไม่รอดเลยชิบหาย เฮ้ยอันนี้กระโตกโกเซมัส ตะละอง สะอง ชื่อมึงแม่งเท่มากเลยแล้วมึงถืออะไรน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร แอนติท็อกซิน เฮ้ยฆ่ามันพลทหาร ฆ่ามันพลทหารเจ เฮ้ยมันมีคนขึ้นฐานรอบขึ้นฐานเราเฮ้ยมายมเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวถือหัวเลย ฆ่ามันเนี่ยมายมสัตว์เลี้ยงน่ารักอ่ะ เป็นงานน่ารักมากตาย ไอ้บุกไปหาคนนี้เสื้อชมพูมาดิมาดิตามมาแล้วพลทหาร เด็ดเค เจอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้จักไว้จ่าเฉยเอ้ยโอ้ยตายโอ้ยเหี้ยแม่งแทงจ่าเฉยไอ้เหี้ย โอ้ยมองฟ้าด้วยยืนมองท้องฟ้าอ่ะ โอ้ยเหี้ยน้ำมูกไหลเลยเด็ดเค จ่าออกเลย กูบอกแค่ตรงนี้เลยจ่าเหนื่อย จ่าเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อย เอาพลทหารฆ่ามันดิเอามีคนทรยศไอ้ชิบหาย ไอ้เฮียหน้าหี กบฏกบฏ คนทักเฟซ จ่าต้องคุยกับเมีย จ่าต้องคุยกับเมีย อะไรนี่ก็ตกเสบัส ไอ้รู้จักว่าจ่าเฉยอ่ะสำนักเซี่ยวหลินยี่เอ้ยโอ้ยแม่งสองหนึ่งเอ้ย เอ้ยสายสองเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบุกบุกบุกทหารพลทหารลุยนี่ไงพลทหารกระทะเหล็กพลทหารกระทะเหล็กนี่พลทหารกระทะเหล็กกู ไปลุยพลทหารกระทะเหล็กฆ่ามันนี่ พลทหารกระทะเหล็กสองคนนี้กูซื้อตัวมาจากญี่ปุ่น ซื้อตัวมาแพง สองคนนี้ในตัว300 ล้านแล้วเนี่ยสองคนเนี่ย เจอ เดี๋ยวเจอพลทหารกระทะเหล็กกูซื้อตัวมาแพงเนี่ย300 ล้านนั่นแหละ เฮ้ยฆ่ากบฏดิกบฏอยู่ไหนวะ หากบฏหากบฏเร็ว หาตัวมันมาประหารหัวดิ เฮ้ยไอ้กบฏไปไหนวะ ไงกบฏตายเนี่ยกบฏมึงพลาดแล้วมึงจะลองดีกับจ่าเฉยเนี่ยโดน ไอ้สัตว์ ไปเร็วไอ้ ทหารกระทะเหล็กทหารกระทะเหล็กลุย ทหารนี่ทหารกระทะเหล็กกู ทหารกระทะเหล็กเออรวม ทหารกระทะเหล็กลุยลุย กูซื้อตัวมาสองคนเลยสัตว์ ฆ่ามันเอ้านี่ทหารกระทะเหล็กกูโหดสัตว์บอกแล้ว เป็นงานซื้อตัวมาแพง สมราคาคุย ทหารกระทะเหล็กตัวมัน ดิยืนดูกูจะยืนดูเอา แฟร์2-1 2-1แฟร์ เออลุม2-1แฟร์เนี่ย2-1ลุมดิ เสือก ไปเสือกฆ่ากู พลทหารกระทะเหล็กฆ่ามันเร็ว มันฆ่าจ่า เหี้ย โอ้ยจ่าต้องต่อเฟส เอามาเอานี่มัน เดี๋ยวนี่มันพลทหารกระทะเหล็กกูนี่หว่า ไปพลทหารกระทะเหล็กราคาตัว300 ล้านลุย ช่างเลือด เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ย เอา ไปพลทหารกระทะเหล็ก ทำให้มันสมกับราคาคุยหน่อยเดี๋ยวกูจะลงเฟซได้ไอ้เหี้ย แทงมันเน่เป็นไงพลทหารกระทะเหล็กกูบอกแล้วอย่าลองดีกับจ่ารู้จักไหมจ่าเฉยพลทหารกระทะเหล็กกูเยอะ ซื้อตัวมาดีฝึกมากับมือ ไปพลทหารเหล็ก กระทะเหล็กทั้งสองนายลุยลุยลุย พลทหารกระทะเหล็กฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน อ้าวไอ้สัตว์มึงแทงลูกทีมหัวไอ้สัตว์ตายงานพลทหารกระทะเหล็กกูอึดทนนาน รอก่อนเฮ้ยรวมตัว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  เฮ้ยเฮียชมพูมาเนี่ยเสื้อชมพูอะรวมตัวก่อน ผมไม่ไปฟังเลย ชิบหาย เลือดเต็มยังเฮ้ยจะได้ไปสักทีมึงนี่อึดอัด เฮ้ยพลทหารกระทะเหล็กมันมาแล้วเฮ้ยจ้วงนะเป็นไงอย่าเข้ามาวงตีนบอกแล้ว พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง เด็กเด็กกันไปนู่นแล้วเนี่ย นายพันกับนายร้อยตามมาเร็วตามจ่าเฉยมา กูจะขึ้นยศให้ เฮ้ยเกมนี้ใครที่หนึ่งกูขึ้นยศไอ้สัตว์กูเลื่อนเป็น กูเป็นรองผู้บัญชาการใครฆ่าเยอะสุดเกมนี้กูมอบเป็นรองผู้บัญชาการเลย อ่ะ เราได้รองผู้บัญชาการคนใหม่แล้ว โอ้ยเฮีย ปวดหัวกูพอแค่นี้ดีกว่า ก็จบจากที่เห็นฮะแสบคอไอ้เหี้ย เนี่ย คอแห้ง แสบเป็นไข่ ก็ขอจบเท่านี้ใครอยากเล่นด้วยแอดมาดู ไอ้ดี ซึมซับเข้าไปในสมอง ไอ้ ปิโรดไอ้ดี6,283,004 บาทไม่เกี่ยวโอเคพอเลิก